สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของรายละเอียดอีเวนต์ใหม่ของตัวลาปาร์ตกันนะครับ วิธีการเข้าอีเวนต์นะครับก็เหมือนกับอีเวนต์ No Caller ไอ ดี เลยเนาะก็ไปที่ปุ่มอีเวนต์ด้านซ้ายนะครับกดเข้ามาเสร็จแล้วก็จะมีอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์ของลาปาร์ตเนี่ยมี สอง อันปัจจุบันนี้นะครับก็จะมี Hightech Toy กับ Daily Login นะครับ Daily Login ก็ง่ายๆเนาะเป็นของรางวัลที่แจกรายวันนะครับก็เห็นว่าแจกของค่อนข้างเยอะเลยนะมีตั๋ว GACHA ให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นของฟรี Login รายวันนะครับมีให้ทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของ Hightech Toy นะครับอ่ากดเข้ามาก็จะมีหน้าตาอีเวนต์แบบนี้นะครับผมว่าเขาทำหน้าตาอีเวนต์ออกมาเท่มากเลยนะแบบ ผมโคตรชอบเลยเจ๋งมากเลยนะครับก็สำหรับวิธีการเล่นอีเวนต์เนี่ยมันจะคล้ายๆกับอีเวนต์ก่อนหน้านี้แต่ว่าวิธีการรับของรางวัลมันจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวสำหรับวิธีการรับของรางวัลเนี่ยมันจะมีหน้ามินิเกมตรงนี้ให้เราเล่นนะครับ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมคราวนี้สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเราต้องทอยเต๋านะครับสะสมไอ้เจ้าตัว Hero Power ตรงเนี้ยที่มันเป็นหลอดข้างล่างตรงเนี้ยให้เต็มหนึ่งร้อยนะครับแล้วพอพลังเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลตรงนี้นะครับ ของรางวัลเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสิบขั้นด้วยกันนะครับก็หลักๆก็จะเป็นพวกตั๋ว GACHA พวกนี้นะครับผมพอเราได้ครบสิบแล้วเนี่ยถ้าเกิด เกรดมันเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับของรางวัลตั้งแต่สิบขั้นหลังจากนี้เนี่ยจะได้เป็นไอเทมชิ้นนี้เป็นกล่องอ่าลูกแก้วแดงนะครับผมก็จะวนได้ของชิ้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ต้องหาลูกเต๋าเนาะสำหรับตัวลูกเต๋าเนี่ยได้ยังไงนะครับตัวลูกเต๋าก็จะได้จากตัว mission ภารกิจตัวนี้นะครับแน่นอนเหมือนกิจกรรมที่แล้วเนาะก็เคลียร์โหมด normal โหมด hard นะครับก็มีทั้งหมด สิบสอง ด่านด้วยกันในแต่ละโหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด่านในเรื่องเนี่ยมันก็ต้องใช้ทีมที่มีโบนัสนะครับตัวละครโบนัสพวกนี้นะก็รอบนี้เขาก็เพิ่มพวกตัวละคร อ่า เอส อาร์ มาให้แล้วนะครับอย่างเช่นลาปี้อานิสแล้วก็มีตัวแจกอย่างดีเซลเนาะรวมๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใช้ตัวละครสามตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเกิดรวมนีออนเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะมากสำหรับใครที่มีลาเปสเนี่ยก็จะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าก็ถือว่าทำมาปรับมาค่อนข้างดีกว่ากิจกรรมที่แล้วนะครับเพราะอย่างน้อยตัวละครที่ทุกคนมีแน่ๆเนี่ยก็มีโอกาส ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอ่ะ สำหรับในร้านค้าเนี่ยร้านค้ารอบนี้จะไม่มีอะไรให้แลกนอกจากไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่อันนี้ก็เป็นของที่เอาไว้ลงอีเวนต์นะครับไว้ลงด่านในเรื่องอีเวนต์นะครับผมอ่าคราวนี้เดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของด่านอีเวนต์กันต่อละกันนะครับผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยไม่รู้ว่าค่าพลังมันเยอะขนาดไหนนะครับก็ใช้ตั๋วแบตเตอรี่ในการลงรอบละหนึ่งใบนะครับแล้วก็มีด่าน repeat ให้ฟาร์มเหมือนกิจกรรมที่แล้วเลยเนาะเท่าที่ดูนะครับผมก็ตัวอีเวนต์คิดว่าไม่น่ายากนะเริ่มที่ สองพัน นะครับผมคิดว่าค่าพลังอีเวนต์ของกิจกรรมนี้น่าจะเท่ากับอีเวนท์ที่แล้วนะครับไม่น่ายากกว่าอีเวนท์ที่แล้วนะเพราะว่าเขาน่าจะได้รับบทเรียนจากอีเวนท์ที่แล้วไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับว่าจะจบโหมด normal เนี่ยที่ค่าพลังเท่าไหร่นะครับ ผมต้องบอกเลยนะว่ารอยยิ้มของน้องลาปาร์ตเนี่ย น่ารักมากเลยนะครับ <laughs> เออเวลาเขาซูมหน้าร้องร้องยิ้มแบบมีเขี้ยวโผล่แบบเนี้ย น่ารักมากเลยอะ <laughs> เออปกติผมไม่ได้แบบชอบพวกตัวละครโลลีเท่าไหร่นะแต่น้องลาปาร์ตเขาดูแบบ สดใสมากเลยนะแบบน่ารักมากนะครับเออ อ่าตอนนี้ก็เล่นถึงด่านสิบสองแล้วนะครับหนึ่งขีดสิบสองก็จะใช้พลังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับก็พลังไม่เยอะเนาะเท่าเท่ากับตัวกิจกรรมที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะคาดคะเนประมาณการได้เนาะว่าตัว hard mode เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เกือบเกือบ สามหมื่น นะครับไม่น่าเกิน สามหมื่น เหมือนกับกิจกรรมที่แล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นระดับความยากของกิจกรรมนี้นะครับส่วนในส่วนของของ drop เนี่ยก็จะมี ด่าน หนึ่งขีดสิบเอ็ด ที่เป็นด่านฟาร์มนะครับก็จะมีลูกเต๋าให้ห้าสิบอันต่อรอบเลยนะครับอันนี้ไม่รวมโบนัสที่ได้จากการจัดทีมที่ฮีโร่ drop นะครับผม แล้วก็จะมีกล่องแดงนะครับกล่องแดงสองกล่องอ่าถ้าเกิดเป็น หนึ่งขีดเก้า เนี่ยก็จะได้เป็นกล่อง อี เอ็กซ์ พี สองกล่องแต่ว่าลูกเต๋าเนี่ยมันจะได้แค่สี่สิบอันนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเราจะฟาร์มจริงๆเนี่ยเราฟาร์มด่านนี้ก่อนก็ได้นะที่มันได้ลูกเต๋านะครับลูกเต๋าห้าสิบอันเนี่ยเล่นตัวอีเวนต์ให้ครบก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดลูกเต๋ามันเหลืออะไรยังไงแล้วเนี่ยเราค่อยไปเลือกด่านฟาร์มที่มันแบบได้เป็นพวกกล่องทองหรือว่าได้เป็นพวกกล่อง อี เอ็กซ์ พี แทนนะครับ ช่วงแรกผมคิดว่าลูกเต๋าเนี่ยสำคัญกว่านะครับแนะนำว่าถ้าจะฟาร์มก็ฟาร์มด่าน หนึ่งขีดสิบเอ็ด นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเล่นด่าน หนึ่งขีดสิบสอง ให้จบสำหรับตัวอีเวนต์นี้นะครับเดี๋ยวเราเอาลูกเต๋าเนี่ยไปเล่นในตัวมินิเกมตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามินิเกมตรงนี้ก็มีของดีให้เราอยู่ใช่ไหมไอ้พวกตัวเหรียญสีเขียวอันนี้ที่เอาไว้อัปเกรดในห้องรีไซเคิลนะครับก็เดี๋ยวเล่นให้ดูสักนิดนึงละกันเพราะว่าเรามีลูกเต๋าอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบอันเลยนะครับพอเล่นอีเวนต์จบเนาะ อ่าเนี่ยเดินสามเนี่ยมันก็ได้อันนี้นะครับแต่ว่ามันได้ทีละเม็ดเองนะได้ทีละเหรียญเองก็ได้น้อยอยู่นะครับน่าจะได้ทีน่าจะสักสิบเหรียญเนาะเออ อ่าอันนี้ก็เก็บสะสมพลังฮีโร่นะครับถ้าเกิดเราเดินมาเหยียบวงที่ถูกแล้วเนี่ยเราก็จะได้อ่าเหรียญพลังฮีโร่ตรงนี้นะครับไอ้แต้มฮีโร่ตรงนี้ถ้าเกิดเก็บสะสมครบร้อยแต้มแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้นะครับที่เป็นตั๋วอ่าตั๋ว GACHA พวกนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีบางจุดนะครับที่ยืนแล้วมันจะเสียพลังนะอย่างเช่นจุดสีม่วงตรงนี้นะครับจะเสียพลังลบสิบนะครับผมของรางวัลในตารางนี้ผมคิดว่าก็ดีอยู่นะครับแนะนำว่ามาเล่นหาลูกเต๋ามาลงกันนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของอีเวนต์ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะลองเดินให้แต้ม power เนี่ยมันครบร้อยละกันนะครับเอออันนี้ได้เยอะนะครับอันนี้น่าจะอ่าได้เยอะจากการที่เราเข้าเส้นชัยใช่ปะเข้าเส้นชัยรอบหนึ่งเพิ่มห้าสิบเลยนะครับก็ถือว่าเพิ่มเยอะอยู่นะเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่า เรียบร้อย อ่าก็เต็มร้อยแล้วนะครับพอเต็มร้อยแล้วเนี่ยโอ้ก็มี cutscene น่ารักน่ารักขึ้นนะน่ารักดีนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลเป็นตั๋ว GACHA นะครับผมและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับอีเวนต์ Hightech Toy ของลาเปสลาปาสนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยววันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ